สวัสดีครับ พบกับผมและเพจของยะลานำรุ่งนะครับ วันนี้เรามา รีวิวสินค้านะครับในส่วนของเครื่องมือช่างครับ นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำตัวสินค้าในส่วนของ product ของ Makita นะครับ ครับวันนี้ มาดูกันเลยครับว่าวันนี้ผมจะมาแนะนำสินค้าอะไรนะครับ วันนี้ก็เป็นกบไฟฟ้า Makita ครับนะครับเป็นรุ่นพันร้อย นะครับ สามนิ้ว นะครับ ครับเรามาเปิดกล่องกันเลยครับว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ โอเค ครับ อ่าในกล่องมีอะไร มาให้บ้างนะครับมาเปิดกล่องดูกันเลยครับ อ่าในกล่องก็จะมีคู่มือนะครับ มีใบประกันครับ มีที่จับรับใบครับ มีประแจขันถอดใบครับ มีที่ตั้งใบกบครับ แล้วก็มีหินรับใบกบสามนิ้วครับ ครับ กบ Makita ตัวนี้ก็สามนิ้วครับ Made in Japan นะครับนะครับกำลังวัตต์อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ครับ ความเร็วรอบของตัว มอเตอร์นะฮะ หนึ่งหมื่นแปดพัน รอบต่อนาทีครับนะครับ ตัวนี้ก็กบได้สูงสุดก็สองมิลห้านะครับ สามารถทำงานหนักได้ครับตัวนี้ก็เป็นตัวตำนานของ Makita นะครับ วันนี้เราจัดโปรโมชั่นราคาอยู่ที่ แปดพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ พิเศษนะครับถ้าทางท่านสั่งวันนี้นะครับมีแถมเสื้อยืดคอกลมฟรีหนึ่งตัวนะครับ ในตัวเมืองยะลาเราก็จัดส่งให้ฟรีนะครับวันนี้ราคาพิเศษครับ โอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับ ผมและเพจลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ